ตอนนี้พูดคุยกันในภาพรวมก่อนนะคะ มารอแล้วสำหรับพี่หวานค่ะ คุณธวัชชัย อัศวพรไชยจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ค่ะ พี่หวานสวัสดีค่ะ พี่หวานยังไม่เปิดใหม่
สวัสดีครับคุณจอยท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยว่า ก็ต่อเนื่องเนาะจากเมื่อวันศุกร์แต่ว่าภาพโดยรวมของ SET พี่หวาน ก็ต้องก็ต้องบอกก็ไม่ได้แย่นะ ก็เหมือนตลาดรอความชัดเจนเนาะ ก็นิ่งๆ ทรงๆ อยู่ตรงเนี้ย กรอบแคบมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม กรอบอยู่ สิบ จุด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า จุด
ใช่ก็คือตลาดเองเนี่ยคือคือคือผมผมผมมองนี้นะนักลงทุนส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าใจ บริบทของการเมืองไทยไปมากพอสมควรแล้วล่ะ ว่าอะไรจะต้องเกิดแล้วก็แนวทางมันจะมีไปทางไหนกัน นะครับ เอ่อถามว่ามันจะจะจะเกิดอะไรขึ้นแล้วรัฐบาลจะไปต่อได้ไหมการบริหารประเทศจะไปต่อได้มันไปได้ไปไปต่อได้อยู่แล้วมันมีเวที่จะไป
อืม
นะมันมีเวที่จะไปไงไม่ว่าจะ เอ่อสมมุติว่าทางเลือกมันอะไรอะทางเลือกพรรคอะไรรวมกับพรรคอะไร ก็ยังบริหารประเทศต่อได้ถามว่าจะยุบสภาได้ไหมก็แล้วแต่ ใช่ไหมฮะว่าจะได้หรือไม่ได้คราวนี้มันก็ถกเถียงกันอยู่พอสมควรว่าได้หรือไม่ได้ แต่ถามว่าการบริหารประเทศเพื่อที่จะให้เดินหน้าต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ทำได้ไหมทำได้งบประมาณที่จะต้องผ่านออกมาเนี่ยมันจะต้องไปไหมมันก็ต้องไปอ่ะ
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ถามว่า การเมืองไทยมันเป็นอย่างเงี้ยมา มานานแล้วหรือยัง
เออ พี่หวานผ่านมาทุกยุคทุกสมัยใช่ไหม
<laughs> ในรูปแบบเนี่ยมันจะ
ผ่านมาแล้วทุกยุคทุกสมัย แต่ว่าระหว่างที่เรากำลังเราก็คิดว่าโดยครรลองแล้วมันต้องเป็นแบบนั้นแหละพี่หวาน
ใช่
แต่ว่าระหว่างที่เรารอความชัดเจน
อืม
ซึ่งถ้ากะเอาจากการประชุมสภาก็คือ สามถึงห้า ภายในสัปดาห์นี้นี่แหละ
อืม
พี่หวานคิดว่าความชัดเจนมันจะเกิดขึ้นมาแล้วมันจะทำให้เซตกลับเข้าสู่ ภาวะที่มันไม่เกิดสุญญากาศไหม
ผมผมมองว่าไม่ได้เกิดสูญญากาศอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่ไม่ไม่มีอย่างนั้นเลย ไม่มีทางเป็นไปได้ว่าจะเกิดภาวะสุญญากาศ
อืม
เพราะว่าเพราะว่ายังไงซะมันก็ต้องไปต่ออะนะพอดูจากพอดูดูจาก
อืม
action ของนักการเมือง เอ่อพอ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหม
อ่าคุณคุณคุณคิดว่าเขาเขาจะไม่ take action กันเหรอ ในเมื่อจะต้องผ่านงบอ่ะ
อืม
จะต้องผ่านงบอ่ะมันก็ศึกชิงงบอ่ะ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมมันก็ศึกชิงงบกันก็ต้องก็ต้องเอาเอา ต้องทำกันให้ได้คราวนี้เราก็จะเห็นแล้วล่ะว่าเอ่ออุดมการณ์ กับบลาบาอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมก็ดูนะ ดูว่าเออเราก็จะเห็นแล้วล่ะว่า เอ่อการเมืองไทยนะการเมืองไทยจะเลือกอะไรมากกว่ากัน
อืม
น่ามันจะแยกแยกขั้วกันออกมาชัดเจนแล้วล่ะ นะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้มันมีอยู่สามขั้วนะ มีอยู่สามขั้วว่าสองขั้วไหนจะรวมกันได้มากกว่ากันมากกว่านะ
อืมอ่ะนั่นก็
ก็ก็ก็จะเป็นภาพอย่างนั้น
ค่ะก็เป็นสถานการณ์
ไม่ไม่มีทางไม่มีทางที่จะเกิดสุญญากาศเพราะว่างบงบมันรออยู่
อืม
ตัวงบตัวเนี้ยสำคัญมากนะครับนะฮะใครใครได้บริหารงบตัวนี้ก็จะถือว่าโอเคแหละ
ค่ะ
อืม
ก็เลยนิ่งๆอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าโดยภาพรวมพี่หวานบอกว่าก็น่าจะผ่านไปได้แหละเราอยู่ในประเทศไทยเราก็น่าจะชินกับสถานสถานการณ์นี้นะคะมาดูที่คำถามคุณผู้ชมคุณผู้ชมถามเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้เลยแล้วเดี๋ยวตะลุยถามข่าวถามถึงหุ้นที่คุณผู้ชมสนใจบ้างแต่ก่อนอื่นไปขอดูหุ้นใน
ฮะ
mai ก่อนพี่หวาน King Gen
ครับ เดี๋ยวนะ หุ้นอะไรนะ
King Gen K แล้วก็ G E N King Gen โอ้เขาก็จะผลิตเขาจะผลิตรถ อี วี แบรนด์ไทยด้วยพี่หวาน
อืม รถ อี วี แบรนด์ไทยเหรอฮะอืม่
ใช
ก็โอเคอะถ้าถ้าถ้าผลิตได้ก็ก็ก็ถือว่าดีแต่ก็ อี วี car เราก็จะเห็นเอ่อเรื่องราวต่างๆของเขาค่อนข้างจะเยอะนะ นะครับนะฮะก็ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะสามารถไปไปได้ขนาดไหนนะครับแต่ก็ถามว่าเอ่อระดับราคามันขึ้นมาตอบรับกับตรงนี้แล้วถูกขายนะระหว่างวันก็ถูกขายลงมาเยอะอยู่พอสมควรคือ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 เขาขึ้นจากตรงเนี้ย เริ่มมี value การซื้อขายขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาถึงตรงนี้ปลายละเพราะงั้นเนี่ยระหว่างวันเนี่ยมันจะมี neckline ตรงนี้ ตรงราคาปิดตรงนี้เลยแปดสิบสองสตางค์แล้วก็จุด stop loss อยู่ที่แปดสิบตังค์นะ ก็จะอยู่ที่แปดสิบสองกับแปดสิบตังค์เพราะงั้นเนี่ยก็จะถือหรือซื้อเล่นรอบเมื่อยืนเหนือแปดสิบตังค์กับแปดสิบสองสตางค์ได้เท่านั้นนะจุด stop loss อยู่แปดสิบตังค์นะส่วนแนวต้านให้ไว้อยู่ที่แปดสิบห้าสตางค์แล้วก็จุด high เขาแปดสิบแปดสตางค์ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
อืมอย่าหลุดลงมา
สำหรับ
อย่าหลุดลงมาแค่นั้นเอง
King Gen
นะตรงนี้เป็น gap เขาด้วยนี่ใช่ไหม
อืม แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วก็ดูขึ้น คึกคักเหมือนกันนะพี่หวาน
สัปดาห์ที่แล้วขึ้นตั้งแต่ต่ำกว่าหกสิบห้าเอ่อประมาณหกสิบต้นๆเนี่ยขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไป
แต่แต่วอลลุ่มไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ
นะก็ก็คือสภาพคล่องมันน้อยอ่ะเพราะงั้นคุณซื้อขายก็
อืม
เอ่อ ก็ คือ คือปริมาณการซื้อขายก็ต้อง เอ่อแต่ละไม้ที่เรามีอ่ะการถือครองแต่ละครั้งของเราเนี่ยมันก็ต้องแปรผันตามกันกับตัวปริมาณการซื้อขายอยู่แล้วทุกๆรอบ
อืม
มันก็ต้องแปรผันตามกันอ่ะ
พี่หวานแท่ง
<laughs> ใช่ไหมแปรผกผันไม่ได้
แท่งเมื่อวันศุกร์ที่มันขึ้นมาเขียวเต็มแท่งแบบเนี้ยวันนี้มันแดงเวลาที่เราจะ
อืม
stop loss เรา stop loss ตรงไหน
แปดสิบตังค์ แปดสิบตังค์ตรงนี้
เอาไฮของยอดที่แล้วเนาะ ถ้าครึ่งครึ่งแท่งเขียวมันจะลึกไปเนาะ
ก็ก็ประมาณแปดสิบตังค์ แปดสิบตังค์คือถ้าถ้าลึกลึกลงมาอีกทีมันก็เป็น dark cloud cover ก็สมบูรณ์แบบมันเป็น มันเป็น มันเป็นการ reversal อ่ะเพราะงั้นเราเราก็ไม่ต้องการคือคือมาตรงนี้ถามว่ามันมันเทคนิคมันแย่แล้วหรือยังก็แย่แล้วนะ
อืม
ก็แย่แล้วคือคือถ้าไม่แค่แปดสิบสองสตางค์นี้ถามว่า อันเนี้ย คนทั่วๆไปดูแล้วมันเป็นภาพบวกหรือเป็นภาพลบอ่ะ ถ้าเป็นแท่งเทียนนี้ต่อ
อืม
อย่างอย่างโจทย์ของคุณจอยก็คือแท่งนี้ยาวถูกไหม
อืม ค่ะ
แล้วมาแท่งเนี้ย คำถามก็คือมันเป็นลบหรือมันเป็นบวก คิดแค่สองแท่งนี้พอ
อืม
มันเป็นลบหรือเป็นเป็นบวก
ตอน ตอนนี้ยังบวกอยู่ยังให้น้ำหนักบวกอยู่
อ่าตอนนี้ อืมก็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 ได้แต่ก็ถ้าถ้าถ้าหลุดจากแปดสิบตังค์ก็
อืม
ก็ไม่ดีแล้วอ่ะมันมีความเสี่ยงสูงมากขึ้นเรื่อยๆก็ก็แย่ละเพราะงั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ความเสี่ยงตอนนี้มันมาแล้วอ่ะความเสี่ยงด้านด้านด้านถูกขายมันเห็นชัดเจนว่ามันถูกขายลงมาไง
<laughs> ค่ะ เออ
ใช่ไหมฮะยกเว้นว่าเขาจะ reverse กลับขึ้นไปปิดแปดสิบห้าสตางค์ก็ไม่ดีนะ
<laughs> เออ
ปิดแปดสิบห้าสตางค์มันไม่ดีมันถูกไฟบังคับเป็น evening star ไง
อืมอืม
ถูกไหมมันต้องสูงกว่าขึ้นไปอ่ะเพราะงั้นมันก็พอมาถึงตรงณณตรงนี้เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นมันยังเหลือตั้งเท่าไหร่นี่ตอนนี้สิบเอ็ดโมงถูกไหม เหลือตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะปิดรูปแบบ
ค่ะ
เออมันก็แล้วแต่ไง
อ่ะอย่าหลุดแปดสิบตังค์แล้วกัน
แต่ส่วนใหญ่ อืม
นะคะ ตัวต่อไปสหการประมูลค่ะออกออกนิ่งๆทรงๆแบบนี้พี่หวาน เวลาเป็น sideway แบบนี้ทำไงดี
ก็เล่นตามกรอบ sideway ก็คือหลุดหกบาทสามสิบห้าสตางค์เราก็ขาย
อืม
คือมันมันมันเห็นกรอบ sideway ชัดเจนก็อยู่ที่หกหกสามห้าก็มาถึง support แล้วตัวนี้ก็ปริมาณการซื้อขายก็ไม่เยอะมากเนาะ ปริมาณการซื้อขายก็บางเลยล่ะ
อืม เนี่ยแต่เขาแบบโอ้ถ้าตีกรอบเป็น channel trade นี่ก็ ก็อยู่ในกรอบนี้นานมากเหมือนกันเดี๋ยวนะคะนาน
ก็อยู่ในกรอบนี้ ก็อยู่ในกรอบนี้ไม่ไม่ไม่ไปไหนเพราะงั้นหลุดจากหกสามห้าแล้วก็
สองเดือน
sell มันเป็นมันเป็น sell signal คุณก็ต้องขายอ่ะ ขายลงมาอีกทีสมมติว่าคุณขายไม่ทันมันก็ยังมีกรอบตรงนี้อันหนึ่ง
อืม
ให้รองรับอยู่ก็ประมาณหกสองห้าหกสองศูนย์ถ้าหลุดหกจากสองศูนย์ไปเนี่ยยาวนะ โค้งเป็นตัวยูคว่ำลงมาก็ชัดเจนแต่คราวนี้ว่ามันมาถึงตรงนี้แล้วมันก็ต้องไม่หลุดนะ
อืม
หกสามห้ายังเป็น bid อยู่หกสามห้าก็โดนขายแต่ก็ไม่ได้หล่นอย่างมีนัยสำคัญมากนะ
พี่หวานรูปเนี้ยถ้ามันจะเป็นหูถ้วยมันไม่ควรจะ sideway นานขนาดนี้ใช่ไหม มันควรจะเป็นหูถ้วยแรกแล้วขึ้นไปเลยถูกไหมคะ
เป็นหูถ้วยเหรอ คือคือถามว่า sideway นานขนาดไหน มันมันไม่มีใครตอบได้นะว่า sideway ได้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 นานขนาดไหนเพียงแต่ว่าพอพอเราเห็น sideway แล้วเรา ประเด็นก็คือ เราจะปรับพฤติกรรมการเทรดของเราให้สอดคล้องกับรูปแบบนั้นยังไงมากกว่า
อืม
ใช่ไหมอันอันนี้สำคัญกว่านะ ถ้าถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเราก็ไปกังวลใจว่ามันจะ
อืม
sideway ยาวขนาดไหนแล้วถ้ามันหลุดลงมาแล้วคุณไม่ take action อะไรเลยมันไม่ใช่แล้วนะ
อืมอืม
ถูกไหม หรือว่าหรือว่าเราเราเสี่ยงซื้อตรงนี้เข้าไปแล้ว
ค่ะ
แล้วมันขึ้นไปถึงข้างบนนี้แล้วคุณไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่ได้นะถ้ารูปแบบมันบังคับมาอย่างนี้ไง
อืม
คือคือถ้าเทคนิคเขาเขาเขาก็จะมีรูปแบบที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็มันก็จะมีการประยุกต์ใช้ไง อืมประยุกต์ใช้ประยุกต์เทรดให้มันเหมาะสมกับรูปแบบนั้นๆไง ใช่ไหมฮะอืมถ้ามันจะเป็นเป็นรูปถ้วยอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ถ้ามัน sideway ยาวไปแล้วมันไม่โค้งลงมาก็ ก็โอเคก็ปล่อยเขา sideway ยาวไปมันก็เกิดเชื่อว่า sideway หักล้างรูปแบบเดิมไป แค่นั้นเองอืม
อืม ค่ะ อันนี้ป่ะอันนี้อันอีกตัวหนึ่งลีโอค่ะ
อืม ลีโอเนาะอืม ลีโอก็ คล้ายๆกันก็คือ sideway ด้านข้างเลยคราวนี้แต่ลีโอก็ทำจุดต่ำใหม่ลงมาอีกนะ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อืม ลีโอทำทำจุดต่ำใหม่ลงมาเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้จะสำคัญมากเลยอย่าหลุดลงมาเพราะตกลงมามันก็จะเคลื่อนไหวตามกันกับเส้นนี้ลงมาเรื่อยๆนะ
อืม
ก็คือ low ของวันนี้ก็คืออยู่ที่สองบาทสองตังค์ จุด stop loss ก็อยู่ที่สองบาทใครมีก็คือถือหรือซื้อเล่นรอบเมื่อยืนสองบาทได้เท่านั้นนะถ้าถ้ายืนสองบาทได้แข็งแรงดีหรือว่าสองศูนย์สองได้แข็งแรงดีก็มีโอกาส sideway ด้านข้างเห็นไหม เราก็กังวลใจกับรูปแบบนี้ว่ามันจะไหลลงมาแต่ถ้าเขา
อืม
sideway ด้านข้างไปมันก็เกิดสัญญาณหักล้างไป เห็นไหม sideway sideway เนี่ยการ
ค่ะ
sideway ด้านข้างมันจะเป็นการหักล้าง รูปแบบที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ อย่างละมุมละม่อม
<laughs>
<laughs> อย่างละมุมละม่อมอย่างดีที่สุดอะ
ค่ะ ยกเว้นว่าจะฝ่าด่านขึ้นไปได้แต่จริงๆเหมือนฝ่าขึ้นไปแล้วแต่ถอยกลับลงมาที่เดิมนะพี่หวาน
เออไม่หวือหวา อันนี้ชัดเจนเลยว่าถูกขายอะ
อืม
ชัดเจนเลยว่าเออมันทำไมถึงมีแรงขายแล้วก็ต้องไปหา
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นหางยาวๆไหมแท่งที่ถัดมาเนี่ยหางยาวๆพยายามจะฝ่าด่านเส้นกดขึ้นไปแล้วนะแต่ยืนไม่อยู่
อืม แท่งนี้ ยืนไม่ไหวมันก็ลงมาพอลงมาปุ๊บตรงเนี้ยสองบาทสองตังค์เนี่ยสำคัญกับสองบาทเนี่ย
อืม
ถ้าหลุดก็คือ เส้นนี้มันก็จะบังคับเขาอยู่
ค่ะ
pattern ก็ยังอยู่ไปอืม move in trend มันก็ยัง move in trend อยู่นะ
อืม
จนกว่าจะเกิดสัญญาณหักล้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หักล้างเขาได้แต่มันไม่ไม่หักล้างไง พอไม่หักล้างก็ก็ต้องปล่อยเข้าไป move in trend ก็ปล่อยเข้าไปเรามีหน้าที่ทำตาม
อืมใช่เรามีหน้าที่ทำตามจริงอย่างที่พี่หวานว่านะคะคือถ้าคือถ้าเราทำอย่างที่เราอยากให้มันเกิดบางทีมันไม่เกิดไงแต่ถ้าเกิดตลาดเฉลยแบบไหนเราก็ทำตามทำตามแผนที่เราวางไว้นะคะ
อืม อืมใช่
หุ้นโรงไฟฟ้าสองตัวพี่หวาน จี พี เอส ซี กับ กัฟ
พี เอส ซี อ๋อมันมีแรงซื้อขึ้นมาตัวเนี้ย มันเป็น evening star เนาะ มันเป็น evening star แล้วก็จะปรับตัวลดลงมาละนะครับเพราะงั้นแนวต้านเราเห็นชัดเจนเป็น double เอ่อเป็นจุดสูงแท่งเทียนคู่อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สลึงเพราะงั้น สี่สิบเอ็ด สลึงก็อาจจะโค้งลงมาอันนี้มีจุดต่ำใหม่เกิดขึ้นละ จุดต่ำใหม่เกิดขึ้นรอบนี้จะมี support จิตวิทยาอยู่ที่ สี่สิบ บาท ก็รอเขาอะเพราะว่าอาจจะไหลลงมาถึง สี่สิบ บาท แล้วจะสร้างฐานราคาได้ไหมนะครับถ้าถ้ายืน สี่สิบ บาทได้แข็งแรงอยู่โอเคก็จะ sideway ด้านข้างไปแต่ถ้าหลุด สี่สิบ บาทเป็น sell signal เพราะงั้นเราก็จะเริ่มเห็นกรอบกรอบคร่าวๆนะไม่ใช่เป็น sideway นะก็คือแนวต้านเราเห็นแล้วสี่เบ็ดสลึงแนวรับอยู่ที่
อืม
สี่สิบ บาทถ้วนๆห้ามหลุดเด็ดขาดหลุดเป็นขายสัญญาณก็ขายก็จะไหลลงมา
อืม
นะครับงั้นก็อาจจะไหลลงมา
โอ้แต่รอบนี้เขาเลี้ยงตัวสวยนะพี่หวาน
เอ๊ะ
ย่อก็ย่อนิดเดียวเราไปต่อย่อนิดเดียวเราไปต่อ
ตอน ใช่อืม อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ห้ามหลุดแหละห้ามหลุดสี่สิบถูกต้อง
ค่ะ สี่สิบเนาะ จี พี เอส ซี แล้วกราฟล่ะคะ
ห้ามหลุดสี่สิบบาทลงมาหลุดสี่สิบบาทลงมามันก็จะไหลลงมาได้ได้ในระดับหนึ่งพอสมควร ดูเกากันนะ เกาก็โค้งลงมาละถ้าถ้าระหว่างวันกลับขึ้นไปยืนในกลายตัวนี้ไม่ได้มันเป็น
อื ม
sell สัญญาณแน่นอนอยู่แล้วล่ะอยู่ที่สี่สิบหกเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ
สี่สิบหกสลึงอ่ะตอนนี้
อืมหลุดแล้วตอนนี้หลุด
ยืนอยู่สี่สิบหกหลุดหลุดลงมาละหลุดลงมาถึงสี่สิบห้าบาทห้าสิบตังค์ แล้วก็กลับขึ้นไปยืนเหนือกว่าสี่สิบหกบาทไม่ได้คราวนี้มันก็จะทิ้งดิ่งลงมาละ อันนี้เป็นหนึ่ง top อันนี้เป็นสอง top ใช่ไหมฮะก็ไหลลงมานะก็อาจจะปรับตัวลงมาอีกได้สักช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้ตอนนี้คร่าวๆนะฮะถ้าถ้าก็กลับตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าแนวต้านระหว่างวันอยู่ที่สี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์แนวรับหลักจะอยู่ที่สี่สิบห้าบาทถ้วนๆณตอนนี้นะณตอนนี้ที่ระดับราคาสี่สิบหกบาทเนี่ยจะมีแนวต้านสี่สิบหกสลึงแล้วก็แนวรับหลักอยู่คู่นี้
อืม อืม ค่ะ
จุดต่ำแท่งเทียนคู่ตัวนี้ เนาะ
อืมจริงๆเนี่ยนี่แค่นี่แค่ชั่วโมงเศษๆเองแต่ว่าณระดับปิดควรจะกลับไปยืนเหนือ
ก็เป็น
สี่สิบหก ยี่สิบห้า ให้ได้นะคะพี่หวาน
ควรจะ ไม่งั้นมันก็ถึงถึงแม้ว่ามันจะเป็นแท่งเทียนสีดำก็ตามนะแต่กลับขึ้นไปยืนเนี่ยมันจะทำให้ดีกว่าหน่อยนึง
อืม อืม
แต่มันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะต้องบอกก่อนแท่งเทียน
<laughs> แต่ภาพมันก็ยังดีกว่านะถ้าเป็นแบบสัญญาณทางเทคนิคอ่ะ
คือมาสอง มาสองแท่งนี้ยังไงยังไงซะมันก็มีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงมาหาตรงนี้
เออ
มาสองแท่งนี้ก็จะเห็นว่ามันน่าจะปรับตัวแล้วจริงๆแล้วมันมาคู่นี้มันก็น่ากลัวแล้วล่ะเจอคู่นี้มันก็น่ากลัวก็ต้องยังไงก็ต้องไปก่อนไหมหนีก่อนไหมแล้วก็รอใหม่
อืมอืม
อืม
ค่ะอ่ะดูดูอีกสักสองตัวนะคะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมถามเข้ามานะถามถึงตัว
ครับ
ซี พี เอฟ
เจริญโภคภัณฑ์ใช่ไหมฮะเจริญโภคภัณฑ์ก็วันนี้ โอ้ไม่ใช่ดิ
เอ๋เขาเปิดแก็บลงเมื่อวันศุกร์
ใช่แล้วเขาก็มีตรงนี้หนึ่ง bottom เห็นไหมอันนี้เป็นสอง bottom วันนี้มีโอกาสเกิดรูปแบบ double bottom นะ แต่มันก็ยังไม่จบวันไง ใช่ไหมหนึ่ง bottom ตรงนี้สอง bottom ตรงนี้เพราะงั้นยี่เอ่อยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเอ่อยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบตังค์กับยี่สิบ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดจุดเก้านี่จะเป็น support ที่สำคัญของเขาในวันนี้ทั้งวัน นะครับแนวต้านอยู่ที่ยี่สิบสองจุดห้า อันนี้จะอยู่อย่างนี้เลยอยู่อย่างนี้เลยเพราะงั้นเนี่ย
อืม
ตอนเช้าก็ลงมาไงไม่สร้างจุดต่ำใหม่ปุ๊บมีคนซื้อ มีมีมีคนกล้าเล่นรอบก็ซื้อกันขึ้นไป คือคือพอเราเห็นอย่างนี้หนึ่งสอง bottom แล้ววันรุ่งขึ้นไม่มีจุดต่ำปุ๊บเนี่ยเราก็เฝ้าอย่างเดียวเลย ถ้าไม่หลุดจากตรงนี้ก็ถือว่าโอเคดีแหละเขากำลังจะมี key reversal กลับขึ้นไป เพราะว่าอ่าวันวันนี้รู้สึกจะ เอ็กซ์ ดี แล้วก็ลงลึกกว่า เอ็กซ์ ดี ด้วยนะ
เดี๋ยวนะ
เท่าตัวเลยอ่ะ
X หรือเปล่า
อืมนะฮะก็ไม่ใช่ X นะ X ไปกี่ตังค์นะเจริญโภคภัณฑ์เดี๋ยวนะ รู้สึกจะไม่กี่ตังค์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็ได้
อืม
X ไปแค่หนึ่งบาทเองอะแต่ลงลงลง
ใช่เช็ค ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดสตางค์ X ไปเมื่อวันศุกร์ ก็ยังว่าอยู่เออทำไม ซี พี เอฟ เปิดแก็บคุณผู้ชมจริงๆจำไม่ได้แต่เราเช็คเราต้องเช็คนะเราต้องหาสมมติฐานก่อน <laughs> ว่ามันลงด้วยเหตุผลอะไรนะคะลงด้วยเอ็กซ์
อืม
ดี นะ
อืมลงด้วย เอ็กซ์ดี
อืม
ครับ
ค่ะอ่ะตัวสุดท้ายพี่หวาน วี จี ไอ วี จี ไอ
วี จี ไอ เป็น V shape กลับหัวลงมารอเขาสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเขาลงมาถึงตรงนี้แล้วล่ะกรอบตรงนี้กับตรงนี้ก็ลงมาถึงสองบาทนะแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเพราะงั้นเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวขอดูเขานิดหนึ่ง เอ่อณตอนนี้เนี่ยให้ยืนเหนือสองบาทอย่างเดียวเลยนะถ้าใครจะเล่นเนี่ยถือซื้อเล่นรอบไม่ยืนสองบาทห้ามหลุดต่ำกว่าลงมาถ้าหลุดต่ำกว่าลงมาเป็นก็ก็จะต่อยอดขาลงทันทีเลยคราวนี้มันจุดจบ V shape กับหัวตัวนี้มันจะอยู่ที่สองบาทกับ bottom ตัวนี้ นั่นคือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะมีสองระดับนะสองจุดนะครับเพราะงั้นถือซื้อเล่นรอบไม่ยืนเหนือสองบาทดีกว่านะส่วนแนวต้านก็จะเห็นไปอยู่ด้านบนตรงนี้เลยก็คือสองบาท
อืม
สองบาทสิบสี่สตางค์
อืม
สองบาทสิบสี่สตางค์เนาะ แล้วก็ support จะอยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้อืม
อืม
น่าจะอยู่ในกรอบนี้สำหรับ บี จี ไอ นะก็คือคือถ้าถ้าระหว่างวันเองเนี่ยเขาปิดทรงเนี้ยสวย ปิดรูปเนี้ยสวย
อืม
มันมีโอกาสขึ้นไปถึงสองหนึ่งสี่แต่ถ้าปิดตรงนี้ไม่ได้คราวนี้ตรงนี้จะสำคัญมากที่สุด support เส้นล่างตัวนี้สำคัญที่สุดละ
อืม ค่ะได้ค่ะพี่หวานวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ